ครับวันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมานะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากสำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย เราได้ออกมาติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคไหม้ข้าวนะครับ ซึ่งในพื้นที่นี้ก็คือตำบลนกออกอำเภอปักธงชัยนะครับ ซึ่งอำเภอปักธงชัยนั้นมีพื้นที่การระบาดของโรคไหม้ประมาณ หนึ่งพัน ไร่นะครับ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบประมาณ สามร้อยสามสิบ สามสิบ รายนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอได้ มาสร้างการรับรู้นะครับ ให้กับเกษตรกรได้มีความเข้าใจในเรื่องการป้องกันกำจัดโรคไหม้ให้ ที่เกี่ยวกับข้าวนะครับ ซึ่งดำเนินการไปแล้วในส่วนหนึ่งก็คือทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้สนับสนุนหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาดำเนินการในพื้นที่นะแล้วก็จะให้ทางเจ้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกตำบลนะครับ ได้ออกติดตามสถานการณ์ แล้วก็แนะนำให้เกษตรกรนำหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานี้ไปผลิตนะครับ เพื่อที่จะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาพร้อมใช้ในเป็นในการกำจัด โรคไหม้ของข้าวนะครับ ซึ่งโรคไหม้นี้เกิดจากเชื้อรานะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้เชื้อชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดนะครับ พี่น้องที่ นำเชื้อสารชีวพันธุ์นี้ไปใช้นะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะ ซึ่ง สารนี้ไม่ไม่ใช่สารเคมีนะครับนะ ในการแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรก็คือหมั่นให้พี่น้องเกษตรกรได้มีการตรวจแปลงนะครับถ้าหากพบในการ พบโรคที่เกิดจากโรคไหม้นี้ก็ให้รีบแจ้งทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ อีก ประเด็นหนึ่งก็คือว่าขณะนี้นะครับข้าวอยู่ในระยะการแตกกอนะครับ ก็แนะนำให้เกษตรกรนั้นให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงโดยเฉพาะปุ๋ยยูเรียนะครับ ซึ่งจะทำให้ เมื่อใช้ปุ๋ยยูเรียมากเนี่ยครับจะทำให้การระบาดของโรคนั้นเพิ่มขึ้นนะครับนะก็ขอให้มีการลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับ แล้วก็มีการหมั่นตรวจแปลงนะนำสารชีวพันธุ์นี้ไปฉีดพ่นอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ใช้ในระยะประมาณ ห้าวัน เจ็ด วันต่อครั้งก็ดูอาการนะครับ ถ้าหากว่า เชื้อนี้ เชื้อราที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเบาบางลงเราก็อาจจะมีการหยุดที่จะ ให้ให้สารชีวพันธุ์นะครับ แต่ยังไงก็ตามครับให้ติดตาม การระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งโรคไหม้ของข้าวนั้นสามารถ เป็นโรคได้ทุกระยะของข้าวนะครับ จนถึงระยะออกรวงนะก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกพื้นที่ ให้มันตรวจสอบนะครับ ตรวจแปลงของตนเองนะครับ หากพบการระบาดโรคไหม้นั้นขอรีบแจ้งทางเจ้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ เพื่อที่จะลงมาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ